สวัสดีนะครับ ผมช่างสาครไฟฟ้ารถยนต์ศรีสะเกษนะครับ ใน EP นี้เราจะมาเรียนรู้หลักการทำงานของรถยนต์คอมมอนเรลนะครับ ว่าทำงานแบบไหนมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เอาแบบคร่าวๆนะครับ เราไปดูกันครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้การทำงานของระบบคอมมอนเรลนะครับ เริ่มต้นจากแท้งนะครับถังน้ำมันจะมีปั๊มติ๊กหรือไม่มีก็แล้วแต่นะครับ ถังน้ำมันก็ ไหลเข้าไปที่ก่อนจะถึงปั๊มก็จะมี fuel filter นะครับ คือกรองโซล่า กรองโซล่าตัวนี้ก็จะทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรก ก่อนจะเข้าปั๊ม ตัวนี้ปั๊ม common rail ปั๊ม common rail ก็จะดันน้ำมันไปหาราง common rail นะครับ ปั๊มตัวนี้จะสร้างแรงดัน สูงสุดได้ถึง 2,200 บาร์ได้ครับ พอถึงราง common rail ก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับ เซ็นเซอร์ Fuel Pressure Sensor นะครับ ตรวจจับแรงดันของปั๊มที่ส่งมา เพื่อสอดคล้องในการทำงานของปั๊ม แล้วก็รายงานผลให้กล่อง ECU ECU หรือ EDU EDU ก็ Electronic Drive Unit นะครับ เป็นตัว Drive ECU ก็ Electronic Control Unit นะครับ เป็นตัว Control ทั้งหมด แต่มีองค์ประกอบ พวกเซ็นเซอร์ก็จะส่งสัญญาณให้กล่อง ในการทำงานนะครับ ในตัวราง Common Rail ก็จะประกอบไปด้วย Pressure Limiter นะครับ ตัวนี้ตัวจำกัดแรงดันน้ำมัน สมมติว่าแรงดันน้ำมันมา ปั๊มสร้างได้ 2,220 200 บาร์นะครับ แต่ แรงดันสูงเกินไป 2,350 ตัวจำกัดแรงดันน้ำมัน ก็จะ ปล่อยน้ำมันลงแท้ง ไม่ให้เกิน เพื่อความปลอดภัยของรางหัวฉีดนะครับ ในรางคอมมอนเรล ถ้าไม่ปล่อยลง แท้ง รางคอมมอนเรลก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ น้ำมันก็จะมาล่ออยู่ที่หัวฉีด ตัวนี้จะเป็นหัวฉีด solenoid injector นะครับ น้ำมันก็จะมาล่อที่หัวฉีด กล่อง ECU ได้รับสัญญาณมา จากเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็จะทำการ trig หัวฉีด ฉีดลงไปนะครับ ในกระบอกสูบ อันนี้คือหลักการทำงานคร่าวๆนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไป ติดตามชมหลักการทำงานของ Common Rail นะครับ EP นี้จบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามกดถูกใจเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆครับผม